คุณจะทำอย่างไร ถ้าเพิ่งได้รับมรดก 88 ล้าน แต่สามีของคุณสั่งให้ลงไปเอาของในห้องใต้ดิน แล้วคุณรู้สึกบางอย่างผิดปกติ ทุกย่างก้าวความมืดและเสียงแปลกๆคอยจับตามอง เงินทองที่ล่อลวงกลับกลายเป็นกับดัก คุณจะเลือกความโลภหรือชีวิต เรื่องราวนี้จะทำให้คุณลุ้นจนแทบหยุดหายใจ อย่าบลิงค์เพราะทุกวินาทีอาจเปลี่ยนชะตาของเธอไปตลอดชีวิต ฉันก้าวเข้าไปใกล้บันไดอย่างระมัดระวัง หัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยินเสียงตัวเอง ความมืดในห้องใต้ดินเหมือนกลืนทุกสิ่ง กลิ่นอับชื้นลอยมาอีกครั้งทำให้ฉันสำลัก ฉันยกมือแตะราวบันไดเย็นเยียบ แล้วเห็นบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่มุมหนึ่ง เป็นเงาดำคล้ายคนแต่ไม่ชัดเจน ฉันก้าวช้าๆเข้าไปใกล้ เท้าเกือบสะดุดกับของบางอย่างที่กระจัดกระจาย เสียงหอบหายใจแผ่วๆดังขึ้นรอบตัว ฉันสะดุ้งและมือก็จับราวบันไดแน่นขึ้น น้องชายของสามียืนตัวแข็งอยู่ตรงมุม ตาของเขากว้างขึ้นราวกับไม่เชื่อสิ่งที่เห็น เขาชี้ไปยังกล่องเก่าใบหนึ่ง กล่องนั้นสั่นเล็กน้อยเหมือนมีชีวิต ฉันรู้สึกกลัวอย่างรุนแรงแต่ก็อดไม่ได้ที่จะเข้าไปดู มือสั่นเปิดฝากล่องออกช้าๆ ข้างในเต็มไปด้วยสิ่งของเก่าและเอกสารหลายฉบับ แล้วจู่ๆเสียงบางอย่างดังขึ้นจากมุมห้อง เป็นเสียงหัวเราะเบาๆแต่เย็นเยือก ความรู้สึกเหมือนใครบางคนกำลังจับตามองฉัน ฉันถอยหลังทันทีแต่เท้าสะดุดกับขั้นบันได ร่างกายเกือบล้มลงสติแทบหลุด น้องชายของสามีพุ่งเข้ามาแต่เหมือนมีแรงบางอย่างดึงเขาไว้ แล้วทุกอย่างเงียบสงัด ไม่มีลมไม่มีเสียงใดๆนอกจากหัวใจของฉันที่เต้นรัว ฉันมองไปยังกล่องอีกครั้ง สิ่งของข้างในกลับเปล่งแสงอ่อนๆ เหมือนกำลังเรียกฉันเข้าไปใกล้ ความกลัวและความอยากรู้อยากอยากเห็นผสมกันจนแทบทำให้ฉันล้มทั้งยืน แล้วเสียงของสามีโทรมาจากชั้นบน เอาของมาได้หรือยัง ฉันเงยหน้ามองขึ้น แต่สายตาเห็นเพียงแสงไฟสลัวและเงามืดที่กำลังเลือนหาย ฉันเริ่มสงสัยว่ามรดก 88 ล้านนี้อาจไม่ใช่ของธรรมดา ฉันก้าวช้าๆเข้าไปใกล้กล่อง แสงอ่อนๆจากภายในสะท้อนบนผนังห้องใต้ดิน หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะหลุดออกจากอก น้องชายของสามีพยายามพูดแต่เสียงเขาแผ่วเบา เหมือนมีบางสิ่งคอยกดทับปากเขา ฉันเกื้อมมือไปแตะกล่อง ทันใดนั้นกล่องสั่นรุนแรงกว่าเดิม เสียงกระซิบแผ่วๆดังก้องรอบตัวฉัน กลับไป อย่ามายุ่ง มันไม่ใช่ของเจ้า ฉันสะดุ้งและถอยหลัง ร่างกายแข็งทื่อเหมือนมีอะไรบางอย่างจับไว้ น้องชายของสามีพยายามดึงฉันออก แต่เหมือนแรงบางอย่างกำลังผลักเรากลับเข้าไป แสงในกล่องเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆจนแสบตา ฉันมองเห็นเงาร่างสีดำสูงใหญ่ลอยอยู่เหนือกล่อง มันเงยหน้ามองฉันด้วยตาที่ว่างเปล่า ความหนาวเย็นแผ่เข้าทั่วร่าง ฉันรู้สึกเหมือนลมหายใจถูกดูดออกไป น้องชายของสามีตะโกนเรียกชื่อฉัน แต่เสียงเหมือนถูกกลืนหายไปกับความมืด ฉันพยายามถอยออกแต่เท้าก้าวไม่ได้ ร่างสีดำเคลื่อนเข้ามาใกล้ แล้วกล่องเปิดออกเต็มที่ สิ่งของข้างในลอยขึ้นกลางอากาศ และฉันเห็นเงินทองมรดก 88 ล้าน แต่มีบางสิ่งคล้ายกับเงาดำแทรกอยู่ มันพุ่งตรงมาหาฉันด้วยความเร็วที่เหนือธรรมชาติ ฉันกรีดร้องและปิดตาแน่น หัวใจเหมือนจะระเบิด เมื่อฉันลืมตาอีกครั้ง น้องชายของสามีหายไป และร่างสีดำก็ไม่อยู่ เหลือเพียงกล่องที่ว่างเปล่าและความเงียบที่เย็นเยียบ ฉันยืนตัวสั่นไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป ความรู้สึกแปลกประหลาดยังคงกัดกินใจ ฉันรู้ว่ามรดกนี้ไม่ใช่ของธรรมดา และสิ่งที่ฉันเห็นในห้องใต้ดินอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่กำลังมา ฉันยังคงยืนตัวสั่นอยู่หน้ากล่องว่างเปล่า มือเย็นชื้นและหัวใจเต้นรัวเหมือนจะทะลุอก ทุกเสียงรอบตัวเงียบจนผิดปกติ แม้แต่ลมที่เคยพัดผ่านหน้าต่างก็หายไป ความมืดในห้องใต้ดินเหมือนจะเข้ามากัดกินร่างกาย ฉันเริ่มก้าวถอยหลังช้าๆ แต่เท้าเหมือนถูกดูดติดกับพื้น ความรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งจับขาไม่ให้หนี ฉันหันกลับไปมองบันได แสงจากชั้นบนดูไกลและเย็นชา แต่สิ่งที่ทำให้ฉันสะดุ้งที่สุดคือเสียง เสียงฝีเท้าเบาๆแต่หนักแน่นเดินลงมาจากบันได ฉันพยายามเรียกชื่อสามีแต่เสียงติดอยู่ในคอ ฝีเท้านั้นหยุดอยู่ด้านหลังฉัน และฉันรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเยือกพัดผ่านหลังคอ ร่างสีดำปรากฏอีกครั้ง สูงใหญ่และคล้ายเป็นเงาที่มีความมืดกินพื้นที่รอบตัว ฉันก้าวถอยหลังจนชนผนังเย็นเยียบ มันเงยหน้ามองฉัน ดวงตาว่างเปล่าเหมือนไม่มีชีวิตแต่ฉันรู้ว่ามันมองทะลุใจ ฉันพยายามหายใจแต่เหมือนอากาศหายไป ทุกอย่างเงียบจนฉันได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเองเต้นรัว แล้วเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าคิดว่าเงินทองนี้เป็นของเจ้า แต่เจ้าผิด ฉันสะดุ้งและมือสั่นเกือบจะปล่อยกล่องที่เคยอยู่ตรงนั้น แสงจางๆในห้องใต้ดินเริ่มสว่างขึ้นอีกครั้ง ฉันเห็นเงินทอง 88 ล้านลอยขึ้นกลางอากาศ แต่เหมือนมีเงาดำพันรอบเงิน มันหมุนวนรอบตัวฉันเหมือนเต้นรำในความมืด ฉันไม่กล้ากระพริบตา กลัวว่ามันจะหายไปหรือตรงเข้ามาหาฉัน น้องชายของสามีโผล่มาทันใดจากมุมมืด เขาตะโกนเรียกชื่อฉัน แต่เหมือนถูกแรงบางอย่างดึงตัวเขากลับไป ร่างเขาสั่นและล้มลง ฉันวิ่งเข้าไปหาน้องชายของสามี แต่เท้าฉันยังติดอยู่กับพื้นเหมือนมีใยบางอย่างรัด ความกลัวเริ่มกลืนกินสติ เสียงหัวเราะแผ่วๆดังก้องไปทั่วห้อง ฉันตะโกนเรียกชื่อสามีอีกครั้ง แล้วจู่ๆแสงจากกล่องก็กระชากฉันเข้าไปกลางความมืด ทุกอย่างหมุนไปรอบตัว ฉันเห็นภาพอดีตและอนาคตปะปนกัน ผู้คนแปลกหน้าในชุดเก่าๆ เสียงร้องของใครบางคนดังสะท้อน และเงินทองลอยคว้างไปทั่ว ฉันพยายามเอื้อมมือไปจับอะไรสักอย่าง แต่ทุกสิ่งลื่นไหลเหมือนละลายไป แล้วร่างสีดำยืนตรงหน้าฉันทันที มันเอื้อมมือมาหาฉัน ฉันกรีดร้องและพยายามถอยหนี แต่แรงบางอย่างทำให้ฉันล้มลงบนพื้นเย็นยะเยือก มันก้มลงใกล้ฉัน และเสียงกระซิบสุดท้ายดังในหู เจ้าจะเป็นของมัน ตราบใดที่เจ้ายังอยากได้สิ่งนี้ ฉันรู้สึกเหมือนร่างตัวเองแยกจากจิตใจ ความมืดเข้ามาแทนที่ทุกอย่าง ฉันเห็นเพียงเงินทองที่ลอยวนและเงาดำที่ค่อยๆกลืนทุกสิ่ง น้องชายของสามีเงยหน้ามองฉันด้วยสายตาว่างเปล่า ฉันตะโกนเรียกชื่อเขาอีกครั้ง แต่ไม่มีเสียงใดตอบกลับ แค่ความเงียบและความมืดที่กว้างใหญ่ ฉันรู้แล้วว่ามรดก 88 ล้านนี้ไม่ใช่เพียงเงิน แต่เป็นกับดักของบางสิ่งที่ไม่เคยมีใครรอดจากมัน ความมืดค่อยๆล้อมรอบฉันจนแทบมองไม่เห็นอะไร แต่ฉันยังรู้สึกถึงแรงบางอย่างที่ดึงฉันไปยังกลางห้องใต้ดิน ร่างสีดำยืนเหนือกล่องเงินทอง มันเคลื่อนไหวช้าๆแต่หนักแน่น ดวงตาว่างเปล่าจ้องตรงมาที่ฉัน ฉันพยายามก้าวถอยหลังแต่เท้าเหมือนติดกับพื้น เสียงหัวใจเต้นรัวจนเหมือนจะระเบิด และฉันเริ่มได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง เจ้าต้องเลือก หรือเงินหรือชีวิต ฉันสะดุ้งจนเกือบล้ม หัวใจเหมือนหยุดเต้นชั่วขณะ น้องชายของสามีพยายามดึงฉันแต่เขาเหมือนกลายเป็นเงา ฉันเห็นตัวเองในกระจกเก่าที่ตั้งอยู่มุมห้อง แต่ภาพสะท้อนนั้นไม่ใช่ฉัน มันเป็นร่างคนแปลกหน้าใบหน้าซีดขาวตาเบิกกว้าง ฉันตระหนักทันที สิ่งที่ฉันเห็นคือชะตากรรมของผู้ที่เคยโลภในมรดกนี้ ฉันพยายามดึงมือออกจากพื้น แต่แรงบางอย่างดึงฉันกลับเข้าไปใกล้กล่อง ฉันมองเงินทองที่ลอยวนกลางอากาศ ฉันรู้ว่าเพียงแต่มันก็อาจทำให้ฉันติดอยู่ในห้องใต้ดินนี้ตลอดไป ใจฉันโหยหาเอาตัวรอด ฉันตัดสินใจหันหลังวิ่งไปยังบันได แต่ร่างสีดำพุ่งเข้ามาเร็วกว่าแสง มันเกื้อมมือมาปิดบังบันได ฉันกรีดร้องจนเสียงตัวเองแหบพร่า ความมืดพุ่งเข้ามาเหมือนคลื่นยักย้าย ฉันเห็นภาพแฟลชของน้องชายสามีที่ถูกดูดเข้าไปในกล่อง และเงินทองก็หายวับไปพร้อมกับเสียงหัวเราะเย็นยะเยือก ฉันล้มลงบนพื้นเย็นเยียบหัวใจเต้นรัว แล้วทันใดนั้น แสงสว่างจ้าจ้าสาดเข้ามาจากชั้นบน แรงบางอย่างดึงฉันขึ้นไปสู่บันได ฉันรีบปีนขึ้นไปจนถึงชั้นบน หอบหายใจแรงมือทั้งสองสั่นไปหมด ฉันมองไปยังห้องใต้ดิน มันกลับมาสงบเหมือนเดิม ไม่มีร่างสีดำไม่มีเงินทองไม่มีน้องชายของสามี แค่ความมืดและความเงียบที่เยือกเย็น สามียืนอยู่ด้านบนยิ้มบางๆ เอาของมาได้หรือยัง ฉันสั่นหัวรู้สึกว่าจิตใจแทบแตกสลาย ไม่มี ไม่มีอะไรเลย ฉันตอบเสียงสั่น เขาแค่ยิ้มและพยักหน้า แต่สายตาของเขาเย็นชาจนฉันรู้สึกหวาดกลัว ฉันไม่แน่ใจว่าฉันรอดมาได้เพราะโชคหรือเพราะเขา และตั้งแต่วันนั้น ฉันไม่เคยเห็นเงินทอง 88 ล้านอีกเลย แต่ความรู้สึกว่าใครบางคนยังคงจับตามองฉันอยู่ มันตามฉันไปทุกที่ และฉันรู้ว่ามรดกนี้ยังไม่จบเรื่อง เพียงแต่กำลังรอผู้ที่กล้าโลภคนต่อไป หลังจากวันนั้นฉันพยายามทำใจให้สงบ แต่ทุกครั้งที่ปิดตาฉันยังเห็นร่างสีดำและเงินทองลอยวนอยู่กลางห้องใต้ดิน บางครั้งฉันได้ยินเสียงกระซิบเบาๆดังในหู แม้ในที่ที่ฉันอยู่เพียงลำพัง สามีไม่เคยพูดถึงเหตุการณ์นั้นอีก แต่สายตาของเขายังเย็นเยือกเหมือนเดิม ฉันเริ่มสังเกตว่ามีบางอย่างผิดปกติในบ้าน เสียงประตูเปิดเองเงาแปลกๆปรากฏตามมุมห้อง แม้ในเวลากลางวันความมืดบางอย่างก็ยังคลอเคลียอยู่ ฉันพยายามพูดกับน้องชายของสามี แต่เขากลับเงียบและหลบตา ราวกับมีสิ่งใดบางอย่างกดดันให้เขาไม่พูด คืนหนึ่งขณะฉันนอนไม่หลับ ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าลงบันไดอีกครั้ง และเสียงหัวเราะแผ่วๆที่คุ้นเคย ฉันสะดุ้งลุกขึ้น แต่พบว่าบ้านสงบและทุกอย่างเงียบเฉย ฉันเดินเข้าไปในห้องใต้ดิน หัวใจเต้นรัวแต่สายตาพยายามมองให้ชัด กล่องเก่าๆที่เคยลอยเงินทอง กลับอยู่ตรงนั้น แต่คราวนี้ว่างเปล่าและมีรอยขีดข่วนเต็มฝา ฉันเกื้อมมือแตะมัน แล้วรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างที่คล้ายจะดึงฉันเข้าไป ฉันถอยออกทันทีและหันไปมองประตู เสียงกระซิบแผ่วๆดังขึ้นอีกครั้ง เจ้ากลับมาอีกแล้ว เจ้าจะไม่รอดหรอก ความหวาดกลัวพุ่งเข้าทั้งร่าง ฉันรีบวิ่งขึ้นบันไดแต่คราวนี้เหมือนบันไดยาวและทอดตัวไม่มีที่สิ้นสุด ทุกก้าวที่ฉันก้าวความมืดเข้ามาใกล้มากขึ้น หัวใจเหมือนจะหลุดออกจากอก จนสุดท้ายฉันถึงชั้นบน หอบหายใจแรงมองไปรอบตัว สามียืนอยู่ตรงหน้าประตูห้องรับแขก แต่ครั้งนี้รอยยิ้มของเขาไม่เหมือนเดิม สายตาของเขามีความลึกลับและอำมหิต ฉันรู้สึกว่าเขาไม่ใช่สามีที่ฉันเคยรู้จัก และเงินทอง แปดสิบแปด ล้านมันไม่เคยจากไปไหน มันรอรอใครสักคน และฉันรู้แล้วว่าฉันยังไม่รอดจากมรดกนี้ เพราะความโลภความอยากรู้และความกลัว มันกำลังสร้างกับดักรอฉันอยู่ทุกวัน คืนหนึ่งฝันร้ายตามฉันมาจริงๆ ฉันเห็นเงิน แปดสิบแปด ล้านลอยวนอยู่กลางอากาศ ร่างสีดำยืนเฝ้าเหมือนรอฉัน ฉันพยายามหนีแต่เท้าเหมือนติดกับพื้น ทุกเสียงรอบตัวเงียบสนิท แม้แต่ลมหายใจก็แทบไม่ดัง ทันใดนั้นฉันเห็นน้องชายของสามียืนอยู่มุมหนึ่ง แต่ใบหน้าของเขาซีดขาวดวงตากว้างและว่างเปล่า เขาไม่ได้พูดอะไรเพียงยกมือชี้ไปยังกล่องเก่า กล่องนั้นสั่นสะเทือนและแสงอ่อนๆสว่างจ้า ร่างสีดำเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ แต่คราวนี้มันไม่ใช่แค่เงาดำ มันเปลี่ยนรูปร่างคล้ายเงาของคนหลายคนผสมกัน เสียงหัวเราะและเสียงร้องผสมกันจนชวนคลั่ง ฉันรู้สึกเหมือนสติแตก และทุกอย่างรอบตัวหมุนวน เงินทองลอยขึ้นสูงเหมือนจะพุ่งเข้าหาฉัน แต่ฉันก้าวถอยหลังและสะดุ้งกับความเย็นแผ่วๆที่ปะทะหลังคอ ร่างสีดำยกมือขึ้นสูงและกระซิบ เจ้าคิดว่าจะหนีไปได้หรือเจ้าต้องจ่ายค่าโลภ ฉันใจสั่นพยายามหันหลังวิ่งไปประตู แต่ประตูห้องใต้ดินหายไป ผนังรอบตัวเหมือนขยายและยืดออก ฉันตะโกนเรียกสามี แต่เสียงเขาแผ่วเบาเหมือนอยู่ไกลหลายไมล์ ฉันก้าวช้าๆเข้าใกล้กล่อง ความอยากรู้และความกลัวผสมกันจนแทบขาดสติ ฉันเห็นเงินทองลอยวนเป็นวงกลม และในวงนั้นเงาดำกำลังเคลื่อนไหวเหมือนจะจับฉัน ฉันตัดสินใจใช้มือทั้งสองตะปบกล่อง ทันใดนั้น แรงดึงพุ่งเข้าร่าง ฉันรู้สึกตัวเองลอยขึ้นกลางอากาศ เสียงหัวเราะดังสนั่นรอบตัว ความมืดและแสงสว่างประสานกันจนฉันแทบแยกไม่ออก แล้วจู่ๆทุกอย่างหยุดนิ่ง ฉันตกลงไปบนพื้นเย็นยะเยือก หายใจแรงมือสั่น รอบตัวเงียบสงัด กล่องเก่าอยู่ตรงหน้าว่างเปล่า น้องชายของสามีหายไป และร่างสีดำก็ไม่อยู่ ฉันลุกขึ้นพยายามรวบรวมสติ แต่รู้สึกว่าความกลัวยังคงเกาะกินหัวใจ สามียืนอยู่ด้านบนบันไดยิ้มบางๆ เจ้าคงเรียนรู้แล้วสินะ มรดกนี้ไม่ใช่ของใครง่ายๆ ฉันมองเขาอย่างหวาดกลัว และรู้ทันทีว่าฉันยังไม่รอดจากกับดักนี้ เพราะเงิน แปดสิบแปด ล้านไม่ได้หายไป มันรอรอคนโลภคนต่อไป และฉันอาจเป็นคนต่อไปที่มันจะไม่ปล่อยไป หลังจากคืนนั้นฉันแทบไม่ได้นอน ทุกครั้งที่หลับตาเงิน แปดสิบแปด ล้านลอยวนอยู่กลางอากาศ และร่างสีดำยังคงเฝ้ามองฉันจากความมืด บางครั้งฉันได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆในหู เจ้าจะหนีไปไหน เจ้าจะเป็นของมันตลอดไป ฉันพยายามทำตัวปกติในบ้าน แต่ทุกมุมทุกเงาทุกเสียงทำให้หัวใจฉันสั่น แม้สามีจะอยู่ข้างๆ สายตาเขากลับเย็นชาราวกับรู้ล่วงหน้าทุกอย่าง ฉันเริ่มสังเกตความผิดปกติเล็กๆ เสียงประตูเปิดเองเงาที่เคลื่อนตามฉัน แม้แต่กระจกก็สะท้อนร่างคนแปลกหน้าแวบเดียวก่อนหายไป ฉันพยายามเลี่ยงไปทำงานนอกบ้าน แต่ทุกที่ที่ฉันไปความมืดและความเย็นยังติดตาม เหมือนมีบางสิ่งไม่ยอมปล่อยฉัน คืนหนึ่งฉันตัดสินใจกลับไปห้องใต้ดินอีกครั้ง หัวใจเต้นรัวแต่ฉันต้องรู้ความจริง ฉันถือไฟฉายลงบันไดช้าๆ แสงไฟส่องไปยังกล่องเก่า มันยังคงอยู่ตรงนั้น ว่างเปล่าแต่รอยขีดข่วนเต็มฝา ฉันยกมือแตะกล่อง ทันใดนั้นแสงอ่อนๆพุ่งออกมาจากภายใน และเสียงหัวเราะเย็นเยือกดังก้องในหัว ฉันถอยหลัง แต่ร่างสีดำปรากฏเหนือกล่อง สูงใหญ่และเงายาวคล้ายเงาของคนหลายคนผสมกัน ฉันกลืนน้ำลายและก้าวถอยหลัง แต่เท้าติดพื้นเหมือนถูกยึดไว้ ร่างสีดำก้มลงใกล้ฉันเห็นดวงตาว่างเปล่ามองตรงมาที่ฉัน เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าคิดว่าจะหนี เจ้าต้องจ่ายค่าโลภ ฉันตะโกนเรียกสามี แต่เสียงเขาแผ่วเบาเหมือนอยู่ไกลหลายไมล์ ความมืดเริ่มพุ่งเข้ามา ฉันรู้สึกตัวเองลอยขึ้นกลางห้องใต้ดิน หัวใจเหมือนจะหยุดเต้น เงิน แปดสิบแปด ล้านลอยคว้างรอบตัว ร่างสีดำพุ่งเข้าหาฉันเร็วเกินกว่าตาจะมองเห็น ฉันกรีดร้องและปิดตาแน่น เมื่อเปิดตาอีกครั้ง ทุกอย่างสงบลง กล่องเก่าอยู่ตรงหน้าว่างเปล่า น้องชายของสามีหายไป และร่างสีดำก็ไม่อยู่ ฉันลุกขึ้นสั่นไปทั้งตัว สามียืนอยู่ด้านบนบันไดยิ้มบางๆ เจ้าคงเรียนรู้แล้ว มรดกนี้ไม่ใช่ของใครง่ายๆ ฉันมองเขาด้วยสายตาหวาดกลัว รู้ทันทีว่าเงิน แปดสิบแปด ล้านไม่ได้หายไป มันรอรอคนโลภคนต่อไป และฉันอาจเป็นคนต่อไป ที่ไม่สามารถหลุดพ้นจากกับดักนี้ได้ วันต่อมาฉันพยายามกลับมาทำตัวปกติ แต่ทุกครั้งที่มองไปที่มุมบ้านความมืดยังคงคลอเคลีย เสียงหัวเราะแผ่วๆบางครั้งดังขึ้นในหู และฉันเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าจากชั้นบนขึ้นลงไม่มีที่สิ้นสุด ฉันพยายามหลีกเลี่ยงห้องใต้ดิน แต่เหมือนบ้านนี้ถูกเวทมนต์บางอย่างควบคุม สิ่งเดียวที่ฉันรู้คือฉันไม่ปลอดภัยแม้เพียงก้าวเดียว คืนหนึ่งสามีเรียกฉันไปที่ห้องรับแขก เขามองฉันด้วยสายตาเย็นยะเยือก เจ้าพร้อมหรือยังที่จะรู้ความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับมรดกนี้ ฉันรู้สึกหนาวไปทั้งตัว และหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา เขาเปิดประตูห้องใต้ดินอีกครั้ง และครั้งนี้ แสงจากกล่องส่องสว่างจ้าเกินกว่าจะมองตรงๆ เงินทอง แปดสิบแปด ล้านลอยคว้างกลับมาพร้อมแสงสว่างและเงาดำ ร่างสีดำปรากฏเหนือกล่องอีกครั้ง สูงใหญ่ดวงตาว่างเปล่ามองตรงมาที่ฉัน ฉันรู้ทันที มันไม่ใช่สิ่งของมันคือสิ่งมีชีวิต สามียื่นมือออก และกระซิบเสียงเย็น เจ้าคือผู้ถูกเลือก เจ้าต้องตัดสินใจ ระหว่างเงินหรือชีวิต ฉันมองเงินทองลอยกลางอากาศ มันสวยงามและดึงดูดใจมาก แต่ร่างสีดำพุ่งเข้าหาฉันทันที ความมืดพุ่งเข้าแทนที่ทุกสิ่ง หัวใจฉันเหมือนจะหยุดเต้น ฉันตัดสินใจ กระโดดถอยหลังออกจากกล่อง ร่างสีดำหยุดชั่วขณะ เหมือนแปลกใจที่ฉันไม่เข้าหามัน สามียืนมองด้วยสายตาเย็นชา ฉันรีบวิ่งขึ้นบันไดมือสั่นเทา หัวใจเต้นรัวเกือบระเบิด เมื่อถึงชั้นบนฉันปิดประตูบ้านแน่น หอบหายใจแรงมือเย็นเยียบ ฉันมองไปรอบตัวบ้านเงาทุกอย่างกลับสงบ แต่ฉันรู้มันยังไม่จบ เงิน แปดสิบแปด ล้านไม่เคยหายไป และร่างสีดำยังคงอยู่ในเงามืด รอรอคนโลภคนต่อไป และฉันยังไม่รอดจากกับดักนี้อย่างแท้จริง ฉันล้มตัวลงบนโซฟา หัวใจยังเต้นแรงมือสั่น และเสียงกระซิบแผ่วๆดังขึ้นในหูอีกครั้ง เจ้าจะหนีไปไหน ไม่มีทางหนี ฉันรู้ทันทีว่ามรดกนี้ไม่ใช่เพียงเงินทอง แต่เป็นกับดักของความโลภความอยากรู้และความกลัว และจากนี้ไปชีวิตของฉันจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก หลังจากคืนนั้นฉันไม่กล้านอนในห้องเดิม ทุกเสียงทุกเงาทุกลมเย็นทำให้ฉันสะดุ้งตลอดเวลา แม้แต่กลางวันก็ไม่ปลอดภัย บางครั้งฉันเห็นเงาดำเลื่อนผ่านมุมห้อง หรือเห็นเงินทองบางส่วนลอยผ่านหน้าต่างราวกับทดสอบฉัน ฉันเริ่มสังเกตสิ่งผิดปกติในสามี เขาไม่เคยพูดถึงเหตุการณ์ในห้องใต้ดินอีก แต่สายตาของเขาเย็นชาจนทำให้ฉันขนลุก ราวกับว่าเขารู้ทุกอย่าง และรอวันที่ฉันจะตัดสินใจเอง คืนหนึ่งฉันตัดสินใจลงไปห้องใต้ดินอีกครั้ง คราวนี้ถือไฟฉายที่แข็งแรงและใจเต้นแรง ฉันก้าวลงบันไดช้าๆ แสงไฟสะท้อนกับกล่องเก่า มันยังคงอยู่ตรงนั้น รอยขีดข่วนและฝุ่นเก่าบนฝากล่องทำให้ฉันรู้สึกเหมือนมีคนรออยู่ ฉันเกื้อมมือไปแตะกล่อง ทันใดนั้นแสงสว่างพุ่งออกมา และร่างสีดำปรากฏเหนือกล่องอีกครั้ง สูงใหญ่ดวงตาว่างเปล่า มันเคลื่อนเข้ามาหาฉันทันที เสียงหัวเราะและเสียงกระซิบดังก้องรอบตัว เจ้าคิดว่าหนีได้หรือเจ้าต้องจ่ายค่าโลภ หัวใจฉันเต้นรัวจนแทบระเบิด แต่ความกลัวกลับเปลี่ยนเป็นความเด็ดเดี่ยว ฉันตัดสินใจเผชิญหน้า ฉันไม่เอาเงิน ปล่อยฉันไป ร่างสีดำหยุดชั่วขณะ เหมือนแปลกใจที่ฉันไม่โลภ มันก้มลงต่ำร่างกายค่อยๆเลือนหายไปในความมืด ฉันลุกขึ้นวิ่งขึ้นบันไดอย่างรวดเร็ว มือเย็นจนแทบจับราวบันไดไม่อยู่ เมื่อถึงชั้นบนฉันปิดประตูบ้านแน่น หอบหายใจแรง และมองไปรอบตัว ทุกอย่างสงบ เงาทุกอย่างหายไป แต่ฉันรู้ว่ามันไม่ได้จากไปไหน เงิน แปดสิบแปด ล้านยังอยู่ และร่างสีดำยังเฝ้ามองฉันจากมุมมืด ตั้งแต่วันนั้นฉันไม่เคยกล้าเข้าใกล้ห้องใต้ดินอีก แม้สามีจะพยายามย้ำเรื่องมรดก ฉันรู้ทันทีมรดกนี้ไม่ใช่เพียงเงินทอง แต่เป็นกับดักของความโลภและความกลัว และตราบใดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ ฉันก็ต้องระวังเพราะมันยังคงเฝ้ามองอยู่ทุกเวลา ฉันนั่งเงียบๆมองออกไปนอกหน้าต่าง รู้สึกถึงความหนาวเย็นแผ่เข้าร่าง และเสียงกระซิบเบาๆดังก้องในหัวใจ เจ้าจะหนีไปไหนไม่มีทางหนี ฉันรู้แล้วมรดกนี้จะตามฉันไปตลอดชีวิต และความมืดที่อยู่เบื้องหลังเงินทอง จะไม่ยอมปล่อยฉันไปง่ายๆ วันต่อมาฉันยังคงอยู่ในบ้านด้วยความหวาดระแวง ทุกเสียงลมทุกเสียงกระซิบทุกเงาทำให้หัวใจฉันเต้นรัว แม้แต่ในเวลากลางวันความมืดบางอย่างก็ยังคลอเคลีย ฉันพยายามไม่คิดถึงห้องใต้ดิน แต่ภาพร่างสีดำและเงิน แปดสิบแปด ล้านยังตามหลอกหลอนในหัว บางครั้งฉันเห็นเงาดำเลื่อนไหวผ่านหน้าต่าง หรือเห็นเงินทองบางส่วนลอยผ่านมุมสายตา เหมือนทดสอบฉันว่าฉันยังโลภอยู่หรือไม่ สามียังคงเงียบ แต่สายตาของเขาเย็นชาจนทำให้ฉันขนลุก เหมือนเขารู้ทุกอย่างและรอวันที่ฉันจะตัดสินใจเอง ฉันเริ่มสงสัยว่า สามีอาจไม่ใช่สามีที่ฉันเคยรู้จัก คืนหนึ่งฉันได้ยินเสียงฝีเท้าลงบันไดอีกครั้ง แต่คราวนี้หนักแน่นและใกล้มาก หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบระเบิด ฉันถือไฟฉายก้าวลงบันไดช้าๆ แสงไฟสะท้อนกับกล่องเก่า มันยังคงอยู่ตรงนั้น ฝุ่นเก่าๆรอยขีดข่วนและกลิ่นอับทำให้ฉันรู้สึกเหมือนมีคนรออยู่ ฉันยกมือแตะกล่อง ทันใดนั้น แสงจากภายในพุ่งออกมา ร่างสีดำปรากฏเหนือกล่อง สูงใหญ่ดวงตาว่างเปล่า มันเคลื่อนเข้ามาหาฉันทันที เสียงหัวเราะและเสียงกระซิบดังก้องรอบตัว เจ้าคิดว่าหนีได้หรือ เจ้าต้องจ่ายค่าโลภ หัวใจฉันเต้นรัวแต่ความกลัวกลับเปลี่ยนเป็นความเด็ดเดี่ยว ฉันตัดสินใจเผชิญหน้า ฉันไม่เอาเงิน ปล่อยฉันไป ร่างสีดำหยุดชั่วขณะ เหมือนแปลกใจที่ฉันไม่โลภ มันก้มลงต่ำค่อยๆเลือนหายไปในความมืด ฉันลุกขึ้นวิ่งขึ้นบันไดอย่างรวดเร็ว มือเย็นจนแทบจับราวบันไดไม่อยู่ เมื่อถึงชั้นบนฉันปิดประตูบ้านแน่น หอบหายใจแรงและมองไปรอบตัว ทุกอย่างสงบ เงาทุกอย่างหายไป แต่ฉันรู้ว่ามันไม่ได้จากไปไหน เงิน แปดสิบแปด ล้านยังอยู่ และร่างสีดำยังเฝ้ามองฉันจากมุมมืด ตั้งแต่วันนั้นฉันไม่เคยกล้าเข้าใกล้ห้องใต้ดินอีก แม้สามีจะพยายามย้ำเรื่องมรดก ฉันรู้ทันที มรดกนี้ไม่ใช่เพียงเงินทอง แต่เป็นกับดักของความโลภและความกลัว และตราบใดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ ฉันก็ต้องระวัง เพราะมันยังคงเฝ้ามองอยู่ทุกเวลา แต่บางครั้งในยามค่ำคืน ฉันยังได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆในหู เจ้าจะหนีไปไหน ไม่มีทางหนี ฉันรู้แล้ว มรดกนี้จะตามฉันไปตลอดชีวิต และความมืดที่อยู่เบื้องหลังเงินทอง จะไม่ยอมปล่อยฉันไปง่ายๆ ทุกก้าวที่ฉันเดินทุกย่างก้าวในบ้านนี้ มันยังคงจับตามองฉันอยู่เสมอ และฉันรู้ว่าชีวิตของฉันจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก หลายวันต่อมาฉันเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับความกลัว แม้จะยังคงได้ยินเสียงกระซิบเบาๆในบ้าน และบางครั้งเห็นเงาดำเลื่อนผ่านมุมสายตา ฉันตัดสินใจใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง ไม่เข้าไปใกล้ห้องใต้ดินอีก และไม่แตะต้องเงิน แปดสิบแปด ล้านที่ยังคงรออยู่ สามียังคงนิ่งเงียบ แต่สายตาของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป บางครั้งฉันเห็นรอยยิ้มบางๆที่แฝงความลึกลับ เหมือนเขารู้ว่าฉันเลือกชีวิตมากกว่าความโลภ ฉันเรียนรู้ว่าความกลัวและความโลภเป็นสิ่งที่ต้องระวัง และมรดกบางอย่างไม่ใช่สิ่งที่ควรจับต้อง มันอาจสวยงามแต่ก็แฝงอันตราย ฉันเลือกที่จะปล่อยมันไว้ในความมืด และหันมามองชีวิตตัวเองที่ยังคงมีลมหายใจ คืนหนึ่งฉันยืนอยู่หน้าหน้าต่างบ้าน มองไปยังความมืดที่ล้อมรอบ รู้สึกถึงความเงียบสงัดและเย็นเยือก แต่ครั้งนี้ฉันไม่ได้กลัว เพราะฉันรู้แล้ว ฉันเลือกชีวิต เลือกความปลอดภัยเหนือความโลภ และแม้ร่างสีดำหรือเงิน แปดสิบแปด ล้านยังคงอยู่ในเงามืด ฉันก็รู้ว่าฉันสามารถอยู่ได้ด้วยความระมัดระวัง และความกล้าในการเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเอง ชีวิตฉันอาจไม่เหมือนเดิม แต่ฉันเรียนรู้แล้วว่าบางสิ่งต้องปล่อยให้มันอยู่ในเงามืด เพื่อให้เราได้มีชีวิตอยู่ต่อไป เรื่องจบลงด้วยความสงบ แต่ความระทึกและบทเรียนจากมรดก แปดสิบแปด ล้าน จะติดตามฉันไปตลอดชีวิต